กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุทคงเทพ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่อง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับหิวแล้วครับ
<chuckles> เรามากินอะไรแซ่บๆกันดีกว่า
แล้วก็ต้องเป็นของที่กินง่ายจริงๆด้วยนะครับ
ใช่
แล้วมามาช่วงนี้ของเรากินง่ายอย่างเดียวไม่พอต้องขายได้ขายคล่องด้วย
อืม
พูดถึงเรื่องของอาหารอร่อยอร่อยของคนไทยเรานะครับ เรามีหมวดหมู่ที่แบ่งแยกกันไปได้หลากหลายเลยนะครับ อย่างเช่นถ้าแบ่งแยกตามวิธีการทำเนี่ยมันก็จะมีต้มผัดแกงทอด
อา ต้อง ใช่ค่ะ
ต้มนั่นต้มนี่เยอะแยะมากมายผัดนั่นผัด่นี่นะ
ใช
ซึ่งในต้มในผัดเนี่ยมันก็ยังแยกไปอีกตามวัตถุดิบ เช่น ต้มจืด ต้มกะทิ
อืออือฮึ
ต้มส้ม ต้ม อะไรไม่รู้ละ
แบ่งตามรสชาติอีก <chuckles>
<laughs> ครับหรือว่าถ้าหากว่าเป็นผัดเงี้ย มันก็ยังมีผัดเผ็ด ผัดจืด ผัดกับวัตถุดิบแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแกงเงินแกงก็เยอะแยะมากมาย
อือฮึ ค่ะ
ทอดนี่ไม่ต้องพูดถึง
กำลัง
ทุกอย่างในโลกนี้ทอดได้หมด
ใช่ กำลังนึกถึง เอ่อ เคยอ่านเจอหนังสือเหมือนกับเป็นกึ่ง ๆ คล้ายกับ อ่า ข้อมูลของกระทรวงวัฒนธรรม
ครับ
เขาพูดถึงเรื่องของประเภทของการปรุงอาหาร
ครับ
นะคะ มีเป็น สิบ เลยค่ะ
อืม
เขา เขารวมหมด อะ ไม่ใช่แค่ต้มผัดแกงทอด
ครับ
มันมีนึ่ง
ใช่ตุ๋น
มีอบ
อบ ใช่ครับ
มีตุ๋น มีหลาม
ครับ
อย่างเช่น พวกข้าวหลาม
อา
มี อะไรอีกน้อ ปิ้ง
อา ปิ้งย่าง
ย่าง
ใช่ครับ
คั่ว
ใช่ครับ
เออ เนี่ย โอ้โฮ มีสารพัดเลยเยอะมาก
จริงครับจริง
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้า อ่า แสดงว่าอาหารไทยเราเนี่ยมีมากมายหลากหลายมากนะคะเพราะ
ใช่ครับ คือลำ ฮะ ลำพังแค่บอกว่าชื่ออาหารเองเนี่ย โอ้โฮ มันก็เยอะเสียเหลือเกิน แต่ว่าพอแยกหมวดหมู่แล้วเนี่ย ในแต่ละหมวดหมู่ก็ยังแยกออกไปได้อีก
ใช่ค่ะ นี่แค่บันทึก เอ่อ มันมีหนัง ได้มีหนังสือบันทึกชื่อเมนูขนม
ครับ
ของรัชกาลที่ ห้า
ครับ
แค่พูดถึงคำว่าขนม ซึ่งยังมีไม่ครบเลยนะคะ
ครับ
มากกว่า สองร้อย ชนิด
โอ้โฮ นี่อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์บอกเรื่องปิ้งเรื่องย่างนะครับ เราคิดถึงปิ้งย่างว่าถ้ามันไปโดนไฟโดยตรงแบบเนี้ย มันเราจะคิดได้แต่ปิ้งกับย่างใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เขามีจี่ด้วย
ใช่ๆ
<laughs> โดนแบบโดนแป๊บๆโดนนิดเดียวเลยมีเผา
เออ อะฮะ
เอ่อ คือโดนนานๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยโอ้
ใช่
คือก็เลยทำให้รู้ว่ากว่าที่มันจะถูกนำมาบันทึกได้แบบนี้ ทางบรรพบุรุษของเราหรือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางเรื่องการทำอาหารเนี่ย เขาต้องลองผิดลองถูกกันมาเยอะมาก
ค่ะ
แล้วเขาก็จะรุ่มรวยองค์ความรู้มากเลยนะ
ใช
ไอ้ช่วงลองผิดลองถูกนะผมคิดว่าผิดเนี่ยน่าจะมากกว่าถูก
่ ใ <chuckles> น่าจะเป็นอย่างนั้นล่ะค่ะ
คือคือของ ของกินไม่ได้ เพราะว่าหลังจากลองทำเนี่ยมันน่าจะมีมากกว่า เพราะว่าองค์ความรู้มันต้องเริ่มจากการที่ไม่รู้ก่อน
ค่ะ
กว่าจะทำให้รู้ได้นี่ต้องมีการทดลองแล้วก็เป็นที่ยอมรับทั้งยอมรับโดยตัวเอง แล้วก็ยอมรับโดยผู้อื่นด้วย
ค่ะ
จึงจะบันทึกเป็นตำรับตำราแบบนี้ได้นะก็เลยอยากที่จะให้คุณผู้ฟังได้ฟังตำรับต่างๆที่เราพูดถึงกันแล้วเนี่ยถ้ามีความเป็นไปได้เนี่ยเรามาช่วยกันสืบสานภูมิปัญญาเหล่านี้นะครับ อย่าทำให้มันถูกลืมเลือนไปเลย
ค่ะ
หลายเมนูมากที่เราบอกใช้คำว่าวันนี้เป็นเมนูโบราณวันนี้เป็นเมนูโบราณเนี่ย ซึ่งคุณผู้ฟังอาจจะคิดว่าทำไมไม่รู้จักเอาเมนูไปที่เขานิยมตอนนี้ที่เขาฮิตฮิตตอนนี้มาบอกกันบ้างก็ไอ้ที่เขาฮิตตอนนี้เขาฮิตแล้วคุณก็รู้จักมันอยู่แล้วไง
ใช่ค่ะ ที่เราเอามาเล่าสู่กันฟังเนี่ย
แม่
มันน่าจะเป็นเมนูที่ไม่ค่อยได้พบเห็น
ใช่ฮะ
เราก็เลยอยากจะมาเผยแพร่ แล้วก็อยากให้ช่วยกัน อ่าสืบสานด้วยการทำขายด้วย
สืบสานอัน ใช่ครับคือการสืบสานและการอนุรักษ์เนี่ยมันทำให้วัฒนธรรมอาหารของเรายังคงอยู่แล้วก็ในขณะที่เราเองเนี่ยเราไปตื่นเต้นกับอาหารที่แปลกใหม่ทั้งหลายนะครับถ้าลองไปศึกษาดูไอ้ความแปลกใหม่ของสมมติอาหารเกาหลีที่แปลกใหม่เราไม่เคยรู้จักเลยเราชอบมากเรากรี๊ดเนี่ยลองไปศึกษาดูมันอาจจะเป็นของโบราณของเขา
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
<laughs> จริงๆเราอะไปตื่นเต้นกับของโบราณของเขาทั้งๆที่ของโบราณของเราก็มีนะซึ่งไม่ได้ว่าคือไม่ผิดการที่คนเราจะมีความรู้สึกสนอกสนใจชอบใจในอะไรแปลกๆใหม่ๆแต่ก็อย่าลืมอย่าทิ้งของของเราเองก็แล้วกันนะครับวันนี้
ชอบอา
ไอ้ตัว ตำรับที่เราจะนำมาฝากกันเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งประเภทวิธีการปรุงอาหารนะครับซึ่งเป็นการปรุงเพื่อให้เกิดรสจัดจ้าน ทุกทาง
อืม
<laughs> คือเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดเค็มจัดเนี่ยมารวมตัวกันอยู่นะครับมันเรียกกันได้ว่าเป็น
ค่ะ
ประเภทของการ ยำชนิดหนึ่ง
ชนิดหนึ่ง ค่ะ
นะครับแต่ชื่อของมันไม่ใช่ยำ
ค่ะ อืม
<laughs> วันนี้วันนี้ทำอะไรดีครับอาจารย์
<chuckles> เออ รสชาติคล้ายยำ
ครับ
เหมือนกับยำ แต่ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะ
ครับ
มีความอร่อยแตกต่าง
อ่ะ ครับ
เมนูนั้นก็คือพล่าค่ะ
มันต่างจากยำยังไงครับพล่าเนี่ย
อ่า ถ้ายำเนี่ย เราปัจจุบันเราจะเห็นเยอะนะคะ
ใช่ครับ
รส อ่า เมนูยำ ร้านยำ ยำก็คือใช้เนื้อสัตว์ชนิดต่างๆ ที่ปรุงสุกแล้ว
หรือวัตถุดิบ
มาใส่เครื่องยำ
วัตถุดิบใดๆก็ตามที่ปรุงสุกแล้วเพราะเห็นมีบางทีมียำผักเนี่ยก็จะไม่ใช่ผักสดก็จะเป็นผักสุก
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าผัก
อา
ชุบแป้งทอดเอามายำอร่อยมาก
อา ใช่ เห็นไหมคะ คือทุกอย่างมีการปรุง ปรุงรสชาติมา
<laughs> ฮะ
แต่ว่าพล่าเนี่ยนะคะ
ใช่
เราจะใช้กับการ เอ่อ ยำของดิบ
อ่า คือถ้าพล่าใช้กับของดิบ
ค่ะ
แล้วซึ่งซึ่งกินได้แบบดิบๆมันก็มีไม่กี่ชนิดนะฮะ
ใช่ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีวัตถุดิบที่มีอยู่ไม่กี่อย่าง
ครับที่
นะคะคือถ้าเป็นของสุกเลยเนี่ยมันจะกลายเป็นยำ
อ่า
นะคะ แต่ถ้าเป็นของดิบของกึ่งสุกกึ่งดิบ
ครับ
จะเป็นพล่า
ซึ่งอันนี้ถ้ายกตัวอย่างเนี่ยก็ยกตัวอย่างได้ชัดเจนมากเลยนะครับว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างอาจารย์
กุ้ง
กุ้งเนี่ยเพราะว่ากุ้ง
อ่ากุ้งพล่าเรากินกุ้งดิบเนี่ยเยอะเลย
กุ้งเนี่ย เรากินกุ้งแช่น้ำปลาได้นะครับแล้วกับกุ้งที่กึ่งสุกกึ่งดิบก็เอามาพล่าได้
ใช่ค่ะ ค่ะอ่า
นะครับมีอะไรครับอาจารย์ครับ
ปลา
ปลาก็เหมือนกัน
แซลมอนไงเรายังกินปลาดิบกันเลยปลาดิบกินเยอะแยะไปหมด
อ่า เพราะฉะนั้นก็เอามาทำเป็น
ผ้าปลา
พล่าปลาได้แต่ว่าไม่ได้แปลว่าปลาทุกชนิดที่เอามาทำได้หรือกุ้งก็เหมือนกันกุ้งเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเอามาทุกชนิดอย่างกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ่า เออ
ก็ไม่ควรเอามาพล่าเพราะว่า
ก็ไม่ควรใช่ค่ะ
เนื้อมันเยอะสัมผัสความรสสัมผัสมันเยอะแล้วก็เอามัน มัน ทำคือพล่าเนี่ยมันทำให้ของดิบหรือว่ากึ่งสุกกึ่งดิบเนี่ยมันมีความเปอร์เซ็นต์ของความสุกเกิดขึ้นได้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าโอ้โหเนื้อเยอะแน่นเป็นกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่แบบเนี้ยน่าจะยาก
หนึ่งน่าจะยากแต่ถ้าถ้าคิดอยากจะทำจริงๆ
ครับ
ก็ต้องเอาเนื้อมาหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆใช่
อืมซึ่งเสียของใช่ <laughs> เสียของ อุตส่าห์
คือเสียบเสีย texture ที่มันเป็น
ตัวใหญ่ใช่
สวยๆตัวใหญ่ๆค่ะ
แล้วก็แพงซะด้วยนะ <laughs> แล้วนอกจากกุ้งนอกจากปลา
เนื้อค่ะ
เนื้อคือ
เนื้อวัว
เนื้อวัวนะครับเดี๋ยวคุณผู้ฟังจะเอ้า เนื้อวัวทำไมเอามากินดิบก็ลองนึกง่ายๆเลยนะครับก็คือเวลากินเบอร์เกอร์
อืม
เบอร์เกอร์เนี่ยมันก็จะมีตัวเนื้อสับเนื้อบดที่เอามาปรุงรสเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันก็จะมีปรุงทั้งแบบที่กึ่งสุกกึ่งดิบก็มีหรือว่าเป็น
ค่ะ สุกไปเลยก็ม
สุกไปเลยก็มีแต่
ีก็แล้วแต่คนชอบบางคนบอกสุกน้อยๆ
ใช่ ใช่
บางคนบอกขอสุกเยอะหน่อย
ใช่ ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
หรือถ้าจะให้ชัดเจนไปกว่านั้นก็สเต็ก
สเต็ก <chuckles>
เพราะว่าสเต็กเนี่ยมันจะมีระดับขั้นของความสุกให้เลือกด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
มีตั้งแต่ well done
อ่าสุกไปเลย
อันนี้ สุกไปเลยถ้าเป็น medium
ค่ะ
อันนี้ก็จะ
กึ่งครึ่งครึ่ง
ฮะครึ่งครึ่งใช่ครับ
กลางกลางๆมีสุกอืม
บ้างแล้วก็ยังคือไม่ได้สุกแบบว่า
เหมือนเวลดันอ่าฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับอีกอันหนึ่งคือ
แร
แร
ยังมีในน้ำคือเวลาอ่าอย่างเงี้ยแล้วแต่ความชอบนะเวลาเขาหั่นสไลด์เนื้อลงไปปั๊บเนี่ยถ้าบางคนชอบก็แบบว่ายังมีน้ำเลือดแดงๆเออแล้วก็เขาบอกมันหวานมากอืมบางคนก็บอกให้แห้งกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ย
น้ำเลือดใช่ ครับ อื มซึ่ง <laughs> ซึ่งขอ medium rare ดีกว่าอะไร
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ซึ่งอันเนี้ยเหตุผลหนึ่งที่เขาบอกกันว่าตัวเนื้อวัวเนี่ยมันสามารถจะกินแบบนี้ได้เลยเนี่ยก็เพราะว่าวัวมันบริโภคพืชผัก
ใช่ค่ะอ่า
มัน กินหญ้ากินข้าวโพดกินธัญพืชเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีความเชื่อกันว่าเนื้อวัวเนี่ยมันจะ สะอาดปลอดภัยกว่า
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆถ้าหากว่าเป็นในทาง สุขา สุขอนามัย จริงๆก็ เอ่อดิบแบบนี้ก็อาจจะน่ากลัว
ใช่ค่ะ สุกเลยดีกว่าแล้วกันอืม
อ่า ยกเว้นถ้าในกรณีพล่าของเราเนี่ยมันก็เอามาทำให้
ทำให้ สุก
ประมาณสุก
ได
อ่าประมาณสุกนะครับโดยที่ใช้กรรมวิธีและเครื่องปรุงต่างๆของเรานี่แหละ
้ การสุกของเราเนี่ยเราใช้กรดที่มีความเปรี้ยว
ใช่ครับ
นะคะ มาทำให้มันสุก
อ่ามันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเราไม่ได้แบบว่ากินเนื้อดิบเข้าไปนะครับเอาเนื้อดิบมาแล้วก็ด้วยการยำของเราเนี่ยที่มันจะเปลี่ยนสีแน่นอนอยู่แล้วนะครับหน้าตาจะไม่น่ากลัวเหมือนกับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> กิน เลือด
คุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังลองนึก <laughs> ลองนึกถึงภาพนะคะ
ย้อยมุมปาก
อย่างเช่นเนี่ย เวลาเราเอาเนื้อเนื้อสัตว์หรืออ่าเนื้อเนี่ยหั่นมาสักหนึ่งชิ้น
ครับ
แล้วก็ลองบีบน้ำมะนาวลงไปนะคะ ปื๊ดไปปั๊บนะ
มันจะเปลี่ยนสีทันทีเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีมันมีปฏิกิริยาเคมีของไอ้ตัวกรดมะนาวกรดเปรี้ยวกรดส้มกรดส้มครับซึ่งมันจะทำให้ตัวเนื้อเนี่ยมันเปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนไอ้เนื้อสัมผัสด้วยคือมันจะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะกรดเปรี้ยวค่ะ ใช่
จากที่มันเป็นเนื้อ นุ่มมันจะมีความแข็งกระด้างขึ้นนิดนึง
นะ
นะครับแต่ว่าก็ยังคงนุ่มอยู่
ยังคงนุ่มอยู่ อันนี้แหละค่ะมันคือ นี่คืออ่าการพล่า
ครับ
ซึ่งทำให้เราเนี่ยไม่ได้สัมผัสของดิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย
ครับ
นะคะ มันมีการทำให้สุก
ครับ
เพราะว่าเครื่องปรุงเครื่องยำของเราเนี่ยมีทั้งเค็มมีทั้งเปรี้ยวมีทั้งเผ็ด
อืมครับ
มันจะทำให้เนื้อเนี่ยมันมี texture ที่น่าสัมผัสมากขึ้น
ครับ
นะ
ไหนๆอาจารย์พูดถึงเนื้อแล้ววันนี้เราพล่าเนื้อไหมอาจารย์
ได้เลยค่ะ
พล่าเนื้อกันนะครับซึ่งอันนี้คือที่คุยกับอาจารย์มาก่อนหน้านี้แล้วนะทำให้ได้ได้รู้ว่าตัวการพล่าเนี่ยมันจะ แบ่งเครื่องเนี่ยไปเป็นสอง
ค่ะ
ก็คือหนึ่งเครื่องที่จะ ดูแลตัวเนื้อที่ยังดิบอยู่เนี่ยกับอีกหนึ่งคือเครื่องที่ใช้ในการยำนะครับ
ค่ะ ให้ นะเครื่องที่เสริมให้
รสชาติมันครบจัดจ้านขึ้นมาแล้วก็มีความเอกลักษณ์ของความเป็นพล่างั้นเราเริ่มต้นจากเนื้อก่อนเลยอาจารย์ครับ
อ่า ใช่ค่ะอ่า อ่า ลักษณะของการทำพล่าเนื้อเรา
ครับ
หลังจากที่เราได้เนื้อมานะคะ
ครับ
ที่เป็นเนื้อดิบ
ครับ
นะคะ เราก็จะมาสไลด์ให้เป็นชิ้นบางๆเราจะไม่ใช้เนื้อทั้งก้อนมาทำพล่า
อ่าครับ อ่า ใช่เพราะว่าข้างในมัน <laughs> ไม่โดนเนื้อสัมผัสเราต้องการให้สัมผัสรสชาติเนี่ยให้ครอบคลุมทั้งชิ้นเนื้อ
นะคะ อ่า ค่ะ
ครับ
ทีนี้เราจะใช้วิธีว่าอันที่หนึ่งคือเราใช้กระดาษซับน้ำเพื่อดูดน้ำออกจากเนื้อเนี่ยสักส่วนหนึ่งก่อน
ครับ ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าแบบต้องแห้งสนิทมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันก็ยังมี
ไม่ต้อง ใช่ครับ มันเป็นสดอยู่
มันเป็นสดอยู่นะคะพอหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ก็ทำให้มันกึ่งสุก
ครับ
ด้วยการใช้ความเปรี้ยว
ครับ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าอยากให้มันสุกมากอยากให้เออไม่อยากกินดิบอย่างนี้เลยอ่ะ
ครับ ครับ
ให้กินสุกเยอะๆหน่อยเหอะ
ครับ
เราก็จะใช้วิธีใช้น้ำมะนาวราดไปเลยค่ะ
อา น้ำมะนาวสดเนี่ยนะครับ
น้ำมะนาวสดนี่เลยค่ะ
ครับ
อ่า เอาเรียงให้แบบเรียง ต้องพูดว่าเรียง เรียงเนื้อเลย
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็บีบน้ำมะนาวราดลงไปเลย
ครับ
นะคะ สักครู่พลิกด้าน
เอาอีกฝั่งหนึ่ง
อ่ะไม่ต้องนั่นแหละค่ะเพียงแต่ว่าไม่ต้องแล้ว
อ๋อ ไม่ต้องแล้ว
เพียงแต่ว่าคือพอเราราดไปปั๊บน้ำมะนาวอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า มันก็จะแช่อยู่ด้านเดียว
ครับ
ก็พลิกผิวอีกด้านหนึ่งเพื่อให้ไปสัมผัสน้ำมะนาว
ให้ไปโดนอา ครับ
นะคะ
ให้มันเปลี่ยนสีให้ครบทุกชิ้น
ใช่ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นมีเดียมแล้วค่ะ
ใช่ ครับ
มันจะทำให้อ่ามีรสสัมผัสแบบหนึ่ง
อันเนี้ยคือสำหรับเอาไปใช้กับเครื่องต่อไปได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ทีนี้น้ำมะนาวเนี่ย คือเราแค่น้ำมะนาวอย่างเดียวเลย ไม่
อย่างเดียวเลย
ไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้ว
ไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะ
เพราะเดี๋ยวเราจะไปปรุงด้วยเครื่องอื่น
ใช่ค่ะ อ่า ทีนี้พอได้น้ำมะนาวตัวนี้เสร็จ อ่า เราเราได้เนื้อเกือบสุกแล้วใช่ไหมคะแต่อย่าลืมว่าเนื้อของเราตอนนี้มีรสเปรี้ยวอยู่
ใช่ครับ ครับ
อ่า เพราะนั้นเราก็จะมาปรุงน้ำยำ
ครับ
ในน้ำยำประกอบไปด้วยน้ำพริกเผา น้ำปลา แล้วก็
ครับ
อ่า น้ำตาลปี๊บนิดหนึ่งและน้ำมะนาวอีกหน่อยหนึ่ง
ครับ ครับ
นะคะ อันนี้ปรุงรสน้ำนี่
ครับ
อันนี้เสร็จแล้วก็ลงไปคลุกกับเนื้อ
อืม
อย่าลืมว่าเราต้องลดมะนาว สมมุติว่าโดยปกติแล้วเนี่ย เราใช้มะนาว ถ้าสมมุติเราใช้ อ่า น้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะ
ครับ
ในการปรุงน้ำยำตรงนี้
ครับ
อาจจะลดลงครึ่งหนึ่ง
ครับ
ก่อนแล้วค่อยชิมรส เพราะว่าตัวตัวกรดมะนาวเนี่ยเข้าไปทำ
อืม
แต่มันไม่ใช่หมายความว่ามันจะทำให้เปรี้ยวโดดเลย
ครับ
มันไม่ได้ทำให้เปรี้ยว
ครับ
มีเปรี้ยวปลายๆเท่านั้นเอง
ครับ
นะคะ
ครับ
อ่ะ เราก็จะได้เนื้อที่มีการปรุงรสต่อจากนั้นแล้วก็ใส่เครื่องสมุนไพรเพื่อดับคาว
เพราะฉะนั้นที่ผมบอกไว้ว่าเราแยกออกเป็นสองส่วนเนี่ย ส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็คืออันนี้คือน้ำพริกเผาที่อาจารย์ว่านะครับ น้ำพริกเผา
ค่ะ
น้ำมะนาว น้ำตาลนิดหน่อย
น้ำปลา
น้ำปลาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพื่อจะมาคลุกกับเนื้อ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่สองก็คือพวกเครื่องสมุนไพร
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมขอยกเครื่องสมุนไพรเอาไว้ก่อน เรามาดูถ้าเป็นเนื้อดิบเลย
ถ้าเป็นเนื้อดิบเลย โดยที่ไม่ได้ปรุงรสมะนาว
ไม่ได้บีบมะนาวครับ
นะคะ ปรุงน้ำยำโดยที่ยังไม่ใส่น้ำพริกเผา
ครับ
แล้วก็ลงไปคลุกกับเนื้อ
ปรุงน้ำยำไม่ใส่น้ำพริกเผานี่ก็คือมี
น้ำปลา
น้ำปลาน้ำน้ำตาลปี๊บมะนาว
มะนาว ค่ะ
พริกพริกไหมฮะ
ค่ะ ยังไม่ต้องค่ะ
ยังไม่พริกนะครับสามอย่าง
ยังไม่พริกค่ะ สามอย่าง
น้ำปลา
น้ำปลามะนาว
มะนาวน้ำตาลนะครับ
น้ำตาลค่ะ
เอาไปคลุกกับเนื้อ
คลุกกับเนื้อเลย
เนื้อ เนื้อสดเลย
ค่ะ
ครับ
เพื่อให้ทั้งเค็มทั้งเปรี้ยว รสชาติตรงเนี้ย มันเข้าไปอยู่ใน อ่า ตัวเนื้อสด
ครับ
นะคะ เสร็จเรียบร้อย พอ พอคลุกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะคะ
ครับ
มันจะต้องแบ่งน้ำยำเป็นสองส่วน
ครับ
ส่วนที่คลุกลงไปเนี่ย มันจะไปผสมกับน้ำในเนื้อ
ครับ
นะคะ เราจะไม่เอาน้ำเนื้อตรงนั้นมา
อืม
ค่ะ
คือ คืออันถ้าเป็นเนื้อสดคือพอไปคลุกเสร็จแล้วเอาออก
คลุกเสร็จแล้วก็ช้อนเอาเนื้อมา
อา
ค่ะเพราะว่าตัวน้ำในเนื้อนั้นน่ะมันจะมีความคาวของน้ำเนื้อ
ครับ อืม ครับ
ของน้ำเนื้อ
ครับ
อ่ะ
ครับ
เราก็จะได้เนื้อที่เกือบสุกแต่จะสุกน้อยกว่าเมื่อกี้
ครับ ครับ
น้อยกว่าที่เราบีบมะนาวอย่างเดียว
น น้อยกว่าแช่มะนาว อา
ใช่ค่ะเพราะอันนี้มันมีมันมีสามรสอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
คลุกให้ทั่วปั๊บเนี่ยน้ำมันจะเริ่มออกยกเว้นแต่ว่าเราสามารถที่จะซับน้ำออกตอนแรก
ครับ ครับ
ที่น้ำไม่ออกมาเยอะ
ครับ
เราจะใช้ต่อได้เลยแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่สมมุติว่าเป็นมือใหม่
อา ครับ
เราเอาเนื้อมาเสร็จเรียบร้อยซับน้ำนิดเดียวเสร็จเรียบร้อยเอาน้ำยำเทลงไปคลุกเลย
ครับ
พอคลุกเสร็จเรียบร้อยน้ำเนื้อมันออก
ครับ
น้ำออกมาเต็มเลยเนี่ยเราต้องเอาแต่เนื้อขึ้นมานะคะ
อา ครับ
ไม่มิฉะนั้นน่ะพล่าเราจะกลายเป็นพล่าน้ำนอง
นองจะเป็นแกง
<laughs> นะคะเอาแต่เอาเนื้อขึ้นมาแล้วก็เอาอีกส่วนหนึ่งมาปรุงรส
<laughs> แล้วคราวนี้จึงจะเอาอีก ซึ่งคราวนี้ใส่น้ำพริกเผาได้แล้ว
ใส่น้ำพริกเผาแล้วค่ะ
อ๋อ ครับ งั้นก็ง่าย ๆ เลยครับ ถ้าหากว่าเป็นเนื้อดิบ คือต้องแบ่งตัว
น้ำยำ
อืม น้ำยำซึ่งมีมะนาว น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บเนี่ย
น้ำตาลปี๊บนิดนึง
เอาไปคลุกก่อน แล้วก็เอาตัวเนื้อสดขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่เนื้อสด คือเนื้อที่บีบมะนาวแล้วเนี่ยไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เอาตัวน้ำยำที่ว่าเนี้ยรวมทั้งน้ำพริกเผาลงคลุกทั้ง สอง อย่าง
ใช่ค่ะ
แล้วจึงจะไปที่เครื่องสมุนไพรซึ่งประกอบไปด้วย
ซึ่งประกอบไปด้วยอันแรกคือหอมแดง
ครับ
หอมแดงซอยนะคะตามชอบ
ครับ ครับ
สักเอ่อสามสี่หัว
ครับ
ได้เลยนะคะพริกขี้หนู
ครับ
ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยหกเจ็ดเม็ดซอยไปโลด
ครับ
นะคะอ่าตะไคร้
ตะไคร้ซอย
ตะไคร้ซอยถ้าสมมุติว่าเป็นต้นเล็กอาจจะใช้สองต้น
ครับ
แล้วแต่ความชอบถ้าคนที่ชอบเครื่องสมุนไพรเยอะเราจะนิยมใช้ตะไคร้จนสุกอ่อนๆซอยเยอะไปมันก็ช่วยความหอมแต่อย่ามากเกินไปจนทั้งกลบอย่างอื่นหมด
ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะคะใบมะกรูด
ครับ
สักสองสามใบนะคะซอยเหมือนกัน
ครับ
นะคะใบสะระแหน่ฉีกเอา
ครับ ครับ
ผักชีฝรั่งซอย
ครับ
หัวใจสำคัญของพล่าก็คือตะไคร้ใบมะกรูดน้ำพริกเผา
สาม อย่างนี้ต้องมี
ต้องมีค่ะ
นะไม่งั้นมันจะกลายเป็นยำ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็พอคลุกเคล้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ค่อยชิมรสอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะเติมอะไร
ใช่ค่ะ
อะไรขาดก็ค่อยว่ากันไป
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะได้เนื้อสัมผัสที่นุ่ม
นุ่มค่ะเพราะว่ากึ่งสุกกึ่งดิบ
นุ่ม ใช่ครับ แล้วก็มีความจัดจ้านของพวกเครื่องสมุนไพรทั้งหลาย ซึ่งเครื่องสมุนไพรไทยเนี่ย พอเป็นยำปุ๊บเนี่ย มันสดชื่น
ใช่ค่ะ
สดชื่น
ช่วยดับคาวด้วย
แล้วต่อมรับรสเปิดทุกต่อมเลย <laughs> คือกินอะไรต่อจากนี้ก็อร่อยนะครับ
ฝากแถมนิดนึง
ครับ
ถ้าสมมุติว่าคนที่ชอบเครื่องสมุนไพรเยอะๆใช้ข่าสักแว่นหนึ่งซอยละเอียดใส่
ข่าสด
ข่าสดนี่แหละค่ะ
ครับ ซอยละเอียดแล้วก็ใส่ลงไปคลุก
ใส่ลงไปด้วย
อ๋ออันนี้อร่อยหอมกัดแล้วก็ซ่านะครับขึ้นมาทันทีอาจารย์ครับหนึ่งนาทีที่เหลือนี้ถ้าจะทำขายมีตัวเลือกเพิ่มเติมอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ จะทำเป็นผ้ากุ้ง พล่ากุ้ง
ก็ใช้แบบเดียวกันคือกุ้งสดก็ได้หรือว่ากุ้งบีบน้ำน้ำน้ำมะนาวก็ได้
ผ้า ใช้แบบเดียวกัน ใช่ค่ะ
ครับ
ผ้ากุ้ง เมื่อกี้เราเนื้อแล้วนะคะ ผ้าปลา
ปลาก็คืออย่างที่บอกแต่เลือกต้องเลือกปลาเพราะ
ก็เลือกปลา ที่เขานิยมรับประทานดิบ
ใช่ครับ
นะคะ
ครับ
นอกจากนี้ง่ายที่สุดเลยพล่าปลากระป๋อง
ฮะ พล่าปลากระป๋อง
แต่ปลากระป๋องไม่ต้องใส่น้ำพริกเผานะคะใช้เครื่องเหมือนกันหมด
เพราะว่า มันแดงๆอยู่แล้ว <laughs>
ใช่ เอาน้ำปลากระป๋องนี่แหละมาปรุงรส
ครับ
ปรุงรสเติมมะนาวเติมน้ำปลาลงไป
ซอยตะไคร้ด้วย
ใส่แล้วก็เครื่องอื่นเหมือนกันหมด
เหมือนหมดเลย
เหมือนกันหมดใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูด
ครับ
ลงคลุกกับปลากระป๋อง
อ่าอันนี้ก็น่าสนใจ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าแต่ทุกบ้านมีอยู่แล้วคือทำกินเองในบ้านเนี่ยก็จะได้รสชาติที่แปลกแตกต่างเพิ่มเติมขึ้นแต่ถ้าหากว่าทำขายเนี่ยนอกจากตัวนี้นะครับก็ลองดูตัวเลือกอื่นๆที่บอกไปกุ้งก็น่าสนใจนะครับปลาแซลมอนก็น่าสนใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าอ่าทดลองดูหวังว่าจะขายดิบขายดีกันทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายหน้าร้านหรือว่าจะเป็นการขาย
ค่ะ
Delivery นี่เมนูนี้ทำแบบสำเร็จส่งไปให้ได้หมดเลย
ค่ะอืม
ครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับพัฒนาอาชีพกับกินง่ายขายคล่องนะครับพบกันใหม่เมนูหน้าผมโกมุทคงเทศและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณลาคุณผู้ฟังเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ